บทบทที่บทที่สาม
บทที่สามติ
อืม
ใส่ลองลองหายมึงดูบัดนี้ เอ้า โอ้ยเหลือเชื่อ ป๊าดพี่น้อง ไปอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับ รายการสามสลึงไม่ถึงบาท ทางช่องแปดสองหนึ่งสี่ Channel ครับ หลังจาก อี พี นั้นเฮา มาเบิ่งอาจารย์เพิ่นหายโต อี พี นี้เฮาก็สิเจาะลึกคือเก่าถามวิชาเพิ่นและกะ ว่าเพิ่นสิหายโตไปไสให้เบิ่งมื้อนี้ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนี่สิมานั่งสมาธินั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วผมที่ จะใช้หาตัวให้เบิ่ง
อืม
ไปมองมองหนึ่งผู้รู้จักคนบ่ คนบ่เห็น อันนั้น พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วเนาะ
สวดดังๆ ดังๆ อ้าว พี่น้องครับ อี พี นี้กะบ่แม่นธรรมดาคือกัน ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นไปไส หลับตาลงบางอย่างนี่ก็ มืนตาขึ้นมาก็บ่เห็นเพิ่นแล้ว ป๊าดเพิ่นคือหายตัวได้แท้วะไปเฮาพี่น้องไปเบิ่งดูว่าเพิ่นสิหายตัวไปหม้องใด เห็นแต่เกิบเพิ่นพี่น้อง อืมหันเบิ่งรอบข้างก็บ่มี อยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ บ่ธรรมดาครับ อาจารย์อยู่นี่นี่ ไปทางไหนวะ อยู่ไสน้อ อยู่หม้องนี้บ่น้ออยู่ในเรือนเพิ่นบ่ อยู่ในเรือนมันก็บ่เห็นพี่น้อง หายตัวไปไสน้อบัดนี้เห็นแต่เสื้อผ้าเพิ่นอาจารย์เอ้ย อาจารย์เอ้ย เอ้า เอ้า หายตัวมาพี่แล้วบ่เดี๋ยวนี้ ป๊าดโธ่ คนเบิ่งแล้วลุ้นว่าซั่นว่าเจ้าสิหายตัวไปหม้องใด โอ้บ่ธรรมดาเนาะอาจารย์เจ้าก็ได้ ไสลองลองหายไปอีกเบิ่งดูจะหายได้อยู่บ่อย่าฟ้าว เอา ครับ ฮะ เอาพี่น้อง เอ้า ไปไสแบบนี้ แหมบัดนี้ อาจารย์ อยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ย เหลือเชื่อขนาด อาจารย์อยู่ไสอาจารย์อยู่ไสนี่
อยู่พี่
ฮะอ้าวมันอยู่หม่องเก่าอีกแล้วป๊าดศรัทธาเจ้าอีหลีเจ้าหายตัวได้อีหลีนี่โอ้
แล้วเสียเมื่อคืนนี่พูดหาตัวตัวป้าผมคืนนี่
เมื่อคืนนี่ไปป่าพุ่นเมื่อคืนนี่หัน
หาหาตัวตัวป้าผม
ป๊าดโถ
แต่ว่าบางทีมันมากกันเอิ้นจานจานเขาไม่เห็นในห้องเขาไม่เห็น
เออบ่เห็นแล้วเนาะเจ้าหายตัวหายตัวได้ที่เจ้าฮอดซ่านใดแล้วนี่
บ่เด้
ฮอดซ่านเฮือนพุ่นป๊า
สวนนึก
ด
นั่งมองสวนยาง
ไปนั่งอยู่พุ่นติ
เนี่ย
โอ้เดี๋ยว
นั่งเงียบๆบ่แล้วบ่แล้วโคมไฟไปนำดิ
เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวเขาขอตั้งกล้องก่อน
เนี่ยไปมืดๆนี่ไปมืดๆนี่
ฮึไปอีกได้พี่น้องไปเงืดแต่บาทนี่ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิไปบ่อนใดแล้วเด้อบาทนี่เด้อหัดไปโนส่วนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาเบิ่งเพิ่นก่อนอาจารย์เฮ้พี่น้องมาอยู่พี่บ่นี่โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาโอ้ศรัทธาเพิ่นขนาดโอ้อย่าเฝ้าหายตัวเด้ออาจารย์เด้อโอ้สุดยอดลูกอันลูกลูกบักคำนี่ได้มาแต่ไสก่อนนี่
ท้าวฤาษี
มันหาฤาษี
สมมุติท้าวฤาษีก็มีอยู่อยู่เฮียนอยู่
อ๋อ ตาไฟบ่ล่ะ
อยู่ใน
บ่
อ่านเอา
โอ้อ่านเอาที่ฝึกเองบ่วิชาหายตัวนี่
เออฝึกเอง
โอ้คันถ้าเกิดมีลูกศิษย์อยากมาขอเป็นศิษย์เจ้าให้มีศิษย์อยู่บ่นี่โอ้ครับพี่น้องนี่ก็คืออาจารย์สงตัวจริงเสียงจริงจากเราสมปอย
ผู้ใดลบหลู่เนี่ยนินทานี่หันเว้าเนี่ยบ่เห็นบัดนี้
โอ
บ่เห็น้เลยบัดนี้ต่อไป
เอาแสดงว่าผู้ใดเว้าพื้นเจ้าเจ้าก็ได้ยินเบิดแม่นบ่
ยินเบิด
โอ้ป้าโตโตโตใส่ลองกันหายตัวลงดูเลอเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับว่าเจ้าท่องคาถาอีหยังจังหายตัวได้ลองกันท่องจากคาถาบังดูมันสิหายตัวไปได้อีหลีบ่
คาถาบทบทบทที่บทที่สาม
บทที่สามติ
อืม
ใส่ลองลองหายบังดูบัดนี้เอ้าโอ้ยเหลือเชื่อ ป๊าดพี่น้อง ไปอีกแล้ว ครับนี่ก็คือเป็นรายการสามสลึงบ่พอบาท พบพ้อกันได้ทางช่อง แปดสองหนึ่ง C Channel EP ต่อไปกะสิ มีให้มีมาให้พี่น้องเบิ่งตลอดเวลา กะทางช่องก็ขอจบรายการสามสลึงไม่ถึงบาท เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ